แต่ว่าผู้ใดซื้อก็ดีนะครับ <laughs> ยังไม่เล่นเพราะเป็นยังบ่เสียเงินครับอยู่นี่ ยังเป็น โอ้พี่น้องเบิ้งหลายได้มื้อนี้คนเบิ้งหลายเด้มื้อนี้ ถ้ามีของคุณสุปิดนะ แม่นครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ มาหอด ได้หมองนั่งไปเนาะแม่เนาะ ท่านได้หมองนั่งบอก ไปคุณแม่สนใจที่มาน้ำย่างมาหาผมอยู่พี่เด้อ บ่ซื้อบ่เป็นหยังย่างมาเล่นก่อนนะครับแม่ครับ ได้ยินเสียงว่าเนาะคนคือห่วงมาหาอะไรเถอะ คือเพิ่นว่าอีหยังแปลกๆอยู่เลย สำหรับวันนี้นะครับพี่น้องครับพ่อกับมี่ แซ่บบ่ แซ่บบ่จ้า กินน้ำได้บ่ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับ ห้าร้อยคนนะครับใกล้แล้วได้พี่น้องใกล้แล้วนะครับ พี่น้องครับท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์บอสแค่นะครับสามารถที่จะมาฮอดที่ทุ่มนะครับพี่น้องครับ คุณลางคนมาโอ้ยประกายยางมาดอกจากไอ ถ้าผมเข้าไปล้างห้างก่อนก็ได้พี่น้องจะยางมาใหม่ก็ได้นะครับ เหลี่ยมตาเขาเดี๋ยวไม่เห็น สวัสดีจ้าแม่พูดยางว่าพี่ นี่พันธุ์โพสเสียกแล้วนี่ เนี่ย ผลิตโพสเสียกกันได้หนึ่ง ฮะ ชื่อเดียวกันบอก เอาขนาดคือฝรั่งเหรอ ได้จ้า เป็นอย่างไรคนเพิ่นว่าการย่างไป ผมย่างมากเลย ครับพ่อครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากมากค่ะ อุ้ยโมเมแม่พะนะ โมพี่พี่ตลอด เนาะนั่นคือเราแม่เนาะ กับพ่อยางไปท้ายน้ำมันแจกยกคนเดียวมัน ยังไงผู้ใด ไม่ผู้ใดรู้จักเขาเลยอยู่